สวัสดีครับ Max จาก BasketBros นะครับ วันนี้เราก็จะมา Performance Review รองเท้า Budget Model ที่ Performance ไม่ Budget นะครับ คือ Performance แม่งดีจริง <laughs> ยอมรับชอบเลยนะฮะ นั่นก็คือ Nike Zoom Rise 2 นะครับสำหรับตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางNike สยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ เป็นช็อป Nike ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใครสนใจก็ลองไปเดินดูนะฮะ มีรองเท้าบาสเยอะมากๆ แล้วก็ สามารถหาได้ง่ายนะ ลงรถไฟฟ้าไปก็เจอนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันเป็นยังไงเรามาดูกันครับ Nike Zoom Rise 2 นะครับ ผมไม่ได้เอากล่องขึ้นมาให้ดูเพราะว่า โดยปกติเราต้องเอากล่องมาโชว์เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย <laughs> กล่องมันเป็นแบบ Nike Box สีส้มธรรมดานะ ก็ไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้โชว์กันนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นของคลิปนะครับ ว่ามันเป็นรองเท้า Budget Model ที่ออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นโมเดลที่ 2 นะครับ Nike Zoom Rise เนี่ย มันเคยออกมาเมื่อปีก่อนนะครับ ซึ่งออกมา ถูกคาดหวังถูกตั้งเป้าให้มันเป็นตัวสานต่อตำนานของ Nike Hyperdunk นะฮะ Hyperdunk เนี่ยถ้าใครเล่นบาสมาแบบระยะหนึ่งจะรู้ว่า มันเป็นตัวรองเท้า ที่ถือว่าเป็นระดับตำนานของ Nike เนาะรองเท้าบาสโดยเฉพาะออกมาถึง 10 ซีรีส์ด้วยกันนะครับ 10 โมเดลพูดผิด แล้วก็ พอหลังจากโมเดลที่ 10 เนี่ยเขาก็ออกมาเป็น 2 ตัวก็คือ Zoom Rise กับอีกตัวหนึ่งชื่อ Alpha Dunk นะฮะ ซึ่งเหมือนออกมาเนี่ย Nike เขาลองตลาดเป็น A/B testing แหละว่า ไอตัว Alpha Dunk เนี่ย มันเป็นตัวที่ราคาสูงกว่า Zoom Rise เนาะแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่า แต่ไปเอามาเสียงตอบรับในตลาดกลับเทไปที่ Zoom Rise มากกว่า เป็นเพราะ Zoom Rise ตัวนั้นนะผมต้องยอมรับว่า performance มันดีจริง มันนุ่ม มันแบบ ผมว่ามันลงตัวมากๆนะ แต่ว่าตัวก่อนอ่ะมันเป็นข้อแบบข้อ high ใช่ไหม แต่ว่าเจ้า Zoom Rise 2 เนี่ย มันเอามาทำเป็นข้อ low นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า Zoom Rise 2 มีข้อแตกต่างกับตัวแรก อยู่ตรงที่ว่า Zoom Rise 2 มีซูมที่หนากว่าตัวแรกนะครับ แล้วก็ 2 เขาเอา upper ที่ คือคอนเซปต์เขาอ่ะเขาบอกว่า upper ของ Zoom Rise 2 เนี่ยเขาต้องการให้มันเป็นรองเท้าที่สามารถใส่เล่นได้ทั้งซีซั่นโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีความทนทานแข็งแรงมากขึ้นกว่าตัวเก่าที่เป็นเหมือนแบบเป็น knit นุ่มๆเนาะ แล้วก็ 3 ก็คือตรงพื้นลาย traction เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Kobe 9 นะKobe 9 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหนึ่งในรองเท้าเรื่องที่ติด top 10 ของผมในเรื่อง traction นะยอมรับเลยว่าตัวนั้นแม่งหนึบมากๆหนึบสุดๆนะแต่ว่า Kobe 9 อ่ะมันจะเป็นรูปลายแบบเหมือนลายนิ้วเท้า แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบลายคลื่นออกมาธรรมดา นะครับ อ่ะนั่นคือ จุดเด่นของ Zoom Rise 2 นะมาว่ากันถึงเรื่อง performance ดีกว่า ตัวนี้ใส่ test มาแล้วผมรู้สึกแบบโห ผมชอบเลยอ่ะผมชอบ แบบถูกใจเลย นะครับ ว่ากันถึงเรื่อง traction ของ Zoom Rise 2 นะครับ การยึดเกาะพื้นผิวทำได้ดีทำได้ดีมากๆในทุกทิศทาง เสียงเอียดอาร์ตเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบ เยอะแยะมากมายนะ แต่มันหนึบจริง ในทุกๆการขยับของเราเลย แม้กระทั่งการที่แบบข้างหน้าตรงนี้มันหั่นครึ่งใช่ป่ะ ไม่หั่นครึ่งดิมันหั่นตรงส่วนหนึ่งอะในช่วงปลายเท้าอะแต่ว่าจังหวะที่แบบเราลงปลายเท้าแล้วเราแบบจะบิดปลายเท้าอะ มันก็มี traction รองรับตรงนี้ ซึ่งแบบผมว่า มันตอบโจทย์ความต้องการในการเคลื่อนไหวของคนมากในทุกๆส่วนเลยนะครับ เป็น traction ที่หนึบแล้วก็ผมว่ามีความแข็งแรงมากพอสมควรนะ จากที่ลองใส่เล่นมันก็ไม่มีแบบเหมือนรอยการใช้งานเท่าไหร่ นะครับ ก็น่าจะเอาไปใส่เล่นปูนหยาบได้ดีพอๆกับเล่นในปาเก้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่น เอ้ยพูดผิด น่าจะเอาไปใส่เล่นในปูนขัดได้ดีพอๆกับใส่เล่นในปาเก้ แต่ใส่เล่นปูนหยาบอ่ะ ผมก็ยังไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า ถึงตัวยางมันจะค่อนข้างแข็งดูแข็งแรงแล้วก็มีความถี่เยอะ แต่มันก็แบบไม่ได้ลึกมากอ่ะ มันยังมีความอ่อนนุ่มอยู่ นะครับ ก็กลัวว่าถ้าเกิดเอาไปใส่เล่นปูนหยาบกันแล้วมันจะพังเร็ว นะฮะ ก็ traction ประทับใจนะครับ ถัดมาในเรื่องของ cushion นะครับ cushion เนี่ย Zoom Rise อย่างที่เรารู้กันตั้งแต่โมเดลแรกนะฮะว่ามันใช้ซูมที่เป็นก้อนใหญ่มาก ก็คือมีความหนาและ เต็มหน้าเท้านะครับ ก็คือเนี่ยก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ย คือซูมหมดเลย นะใหญ่มากๆ ดังนั้นไม่ว่าเราจะแบบ land เท้าลงไปตรงไหนอ่ะ มันก็จะเจอซูม นะ ในตัวแรกที่ผมใส่มา ผมรู้สึกว่ามันเป็นซูมที่นุ่มรองรับน้ำหนักได้ดี แต่มันไม่ดีดเท่ากับตัว Alpha Dunk นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมเรียกว่าใส่สบาย แต่พอมาเป็นตัว 2 เนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดีดแบบ มันดีดแบบชัดเจนอะดีขึ้นกว่าตัวก่อนชัดมากนะฮะมันยังได้เรื่องความนุ่มอยู่แต่มันมีความดีดเพิ่มขึ้นมา เขาบอกว่าทีม Nike เนี่ยได้ไปเหมือนวิเคราะห์ anatomy ของคนนะฮะกายวิภาคของคนเราเนี่ย ว่าทำยังไงให้ซูมก้อนใหญ่ขนาดนี้มันส่งแรงดีดกลับมาที่หน้าเท้าได้เต็มๆได้มากขึ้น เขาพบว่า เขาต้องแบ่งตรงช่วงหน้าเท้าตรงนี้ออกมานะฮะ แล้ว เหมือนทำตัวเป็นเคสอะให้ซูมมันมีแบบพื้นที่จำกัดมันจะได้ดีดแทนที่จะออกด้านข้าง มันจะได้ดีดกลับขึ้นมาด้านบนแทน ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมบอกเลยว่า มันได้ผลว่ะมันดีดจริงๆนะตัวนี้ใส่เล่นสนุก สนุกมากๆนะครับบวกกับ ไอ้ตรงโฟมมหัศจรรย์ของมันเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือโฟมอะไรไอ้ช่วง midsole ตรงนี้นะครับ midsole ตรงนี้ผมแปลกใจมาตั้งแต่ตัวโมเดลแรกแล้ว มันมีความ เขาบอกว่ามันคือ Phylon แต่ Phylon เนี่ยเท่าที่ผมรู้จักมามันไม่ได้นุ่มขนาดนี้ มันมีความนุ่มมันมีความหยุ่นมันมีความเด้ง อยู่ในตัวโฟมตัวนี้ ผมก็เลยเดาว่า หรือว่ามันเป็น Cushlon มันอาจจะไม่ใช่ Phylon มันอาจจะเป็น Cushlon ด้วยซ้ำนะฮะ ผมค่อนข้างชอบโฟมของอันนี้มากๆพอๆกับตรงซูมหน้าเท้าเพราะว่า มันรับน้ำหนักเราได้ดีมันซึมแรงกระแทกของเราไปแล้วมันดีดกลับด้วย มันเลยทำให้ตัวเนี้ยเวลาใส่เล่นแล้วเราจะได้ feel แบบ ดึงดังดึงดังอ่ะ มันสนุกสนุกในการใส่เล่นนะครับ ถัดมาที่เรื่องของการ support lockdown นะครับ support lockdown ตัวนี้upper ก็ อย่างที่เราเห็นเนาะว่ามันใช้เป็นระบบร้อยเชือกธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ว่าตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะเป็นคล้ายๆกับZoom BB NXT นะฮะคือมันจะโอบรับตรงช่วงหน้าเท้าเราพอดี ก็น่าจะเรียกว่าอะไรวะเหมือน Nike น่าจะได้ลิ้นทรงแบบใหม่แล้วล่ะ ก็คือทรงแบบนี้เวลาใส่แล้วมันไม่รำคาญมันไม่ทิ่มข้อเท้า นะครับ แล้วก็มี internal heel counter built in เหมือนกัน padding ตรงช่วงข้อเท้าหนามากนะครับรองรับแบบไอ้ตรงช่วงเอ็นร้อยหวายอ่ะดีนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องล็อกดาวน์นะไม่มีข้อติอะไรแต่ว่าที่ผมค่อนข้างประทับใจก็คือการที่เขาเอาตัว shank plate ตัวนี้มาใช้ นะฮะ shank plate ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆพลาสติก TPU ตัวหนึ่งมั้งที่เขาเอามาครอบตั้งแต่ด้านหน้าซูมยาวขึ้นมาถึงด้านข้างเพื่อเสริมในเรื่องล็อกดาวน์นะฮะเวลาที่เราขยับด้านข้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ยาวจนมาถึงช่วงส้นกลางฝ่าเท้า ทำหน้าที่ support ตรงช่วงกลางเท้าไม่ให้เท้าเราบิดนะครับ อันเนี้ยตัวเดียวคุ้มเลยนะ ผมว่า ออกแบบมาได้ดีครับ มาพูดถึงเรื่อง Material กันบ้างนะครับ Material ของตัวนี้อย่างที่ผมบอกในตอนต้นคลิปนะว่า ทางแบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจที่ว่าจะทำมาให้เป็นรองเท้าที่สามารถใส่เล่นได้ทั้งซีซั่นนะ นั่นหมายถึงว่า 1 คู่เนี่ยสามารถอยู่ได้ยาวๆ ดังนั้นตัว upper เขาจะต้องมีความแข็งแรง นะฮะ ตัวนี้เขาก็เลยเลือกใช้ upper เนี่ยเป็น mesh แบบ mesh ธรรมดา แต่ เขาเอาไปหุ้ม ไม่ใช่ดิเขาเอาไปเคลือบเหมือนเป็นพลาสติก ชั้นนอกทั้งชั้นเลย ให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ไอ้ตรงจุดที่เหมือนแบบเราจะโดนเหยียบหรือว่ามีแรงตกกระทบเยอะเนี่ย เขาก็เอาเป็นอีก layer หนึ่งมาครอบด้านหน้าให้มันดูแบบเป็นจุดๆ มีแบบผิวขรุขระดูสวย นะครับ แล้วก็ตรงลิ้นนะฮะ ตรงลิ้นเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนหน้าที่สัมผัสกับหลังเท้าเราอ่ะ มันจะเป็นผ้า mesh เนาะทำให้ไม่รู้สึกรำคาญ ด้านในก็จะเป็น neoprene นุ่มๆ เนียนๆ ลื่นๆ ผิวนะฮะ แต่ว่าด้านบน ไอ้ตรงที่จะเป็นช่วงข้อเท้าเราตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนพลาสติก coat อีกชั้นหนึ่ง นะฮะ แล้วก็วัสดุตรงส้นเท้าก็มีความหนาอย่างที่บอกว่าเขาก็บุฟองน้ำมาแน่นๆเลยนะ เอาไว้สำหรับป้องกันตรงช่วงเอ็นร้อยหวายของเรา นะครับ วัสดุที่เอามาใช้ตัวนี้ผมว่าแบบมันดูแบบค่อนข้างเหมาะสมกับราคานะฮะ ไม่ได้ดูแบบราคาถูกเกินไปหรือว่าแบบหรูจนแบบดีเกินราคาอะไรเงี้ย อันนี้ผมว่าอยู่กลางๆนะ แต่ที่ผมถูกใจเลยคือดีไซน์เรื่องสี สังเกตว่า สองข้างอะเวลาที่เขาเอามาวางเข้าคู่กันอะมันจะเป็นสีที่แบบสีไม่เหมือนกันเห็นว่า ดังนั้นเวลาที่เราใส่นะ เราก็จะมองว่าแบบเอ้ยรองเท้าเหมือนแบบเป็นคนละคู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ข้างหนึ่งสีนอกข้างหนึ่งเป็นเอ้ยข้างหนึ่งสีม่วง ข้างหนึ่งเป็นสีส้ม ถ้าเกิดว่าหันด้านในก็จะเป็นสีม่วงกับสีเขียวอะไรเงี้ยผมว่าเอามาเล่นแบบน่ารักดีนะครับ สรุปเลยนะ ตัวนี้ traction ดีดีเยี่ยมนะครับ ค่อนข้างประทับใจ สามารถเอาไปใส่เล่นในปูนขัดดีพอๆกับพื้นปาเก้ แต่ว่าปูนหยาบสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันอาจจะไปเร็วพอสมควรนะครับ ตัวนี้ อาจจะอยู่ได้ทั้ง 2-3 เดือนถ้าเกิดใส่เล่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ cushion นะครับ ระบบรองรับแรงกระแทก นุ่มและเด้งนะครับ เต็มหน้าเท้าใหญ่มากๆ คุ้มราคานะครับ แล้วก็บวกกับไอ้ตรงโฟมตรงช่วงกลางเท้าตรงนี้นะฮะที่ผมเดาว่ามันคือ Cushlon เนี่ยทำให้ตัวรองเท้าอ่ะมัน มันบวกเข้ากับตรงซูม ดังนั้นมันเลยแบบได้ feel แบบหนุบหนับหนุบหนับเวลาที่เราใส่เล่นน่ะ มันจะสนุกเท้า แล้วก็ในส่วนของเรื่องล็อกดาวน์กับ support ตัวนี้ก็ให้มาครบนะครับ ไม่มีขาดอะไรเลย แล้วก็ทำงานได้ดีในระดับกลางๆ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไร ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ ก็เป็นอยู่กลางๆแหละ นะ ราคาอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับ ผมว่าตัวนี้มันสามารถใส่เล่นได้ในทุกๆตำแหน่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัวเล็กอย่าง point guard หรือว่าเล่นเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ เป็นรองเท้าที่เหมาะกับทุกคน นะครับผมสามารถหาซื้อได้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าที่ Nike สยามเซ็นเตอร์นะครับผมเป็นNike ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะฮะ อ่ะ ประมาณนั้นวันนี้ก็ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ